สวัสดีค่ะน้องระดา วันนี้นะคะเราจะมาเล่นเพลงนี้คู่กันนะคะ เดี๋ยวคุณครูติ๊กจะให้น้องระดานะคะ เอามือวางที่เดิมเลยนะคะ ก็คือนิ้วสองมือขวาวางที่เลนะคะ นิ้วสองมือข้างซ้ายวางที่ฟานะคะ เพราะว่าการเล่นคู่กันครั้งนี้เราไม่ได้นั่งเล่นเปียโนเครื่องเดียวกันนะคะ เพราะฉะนั้นจะไม่มีปัญหามือทับกันนะคะ แล้วเดี๋ยวคุณครูติ๊กจะนับจังหวะหนึ่งถึงสี่ให้เหมือนเดิมนะคะ แล้วก็เริ่มจังหวะที่หนึ่งเป็นโน้ตตัวเลนะ และอย่าลืมย้อน repeat ด้วยนะคะอ่ะน้องระดาเอามือวางเลยค่ะ เตรียมตัวนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่